สวัสดีทุกคนครับที่กลับมาต่อกันตามสัญญาครับ อย่างที่บอกว่าจะมาเล่นอีเวนต์ออนไลน์ใช่ไหมครับอ่ะมาเล่นกันเลยครับ ไม่เสียเวลา ก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นจะมีให้เลือกตัวละครกันอยู่ ก็คือในอีเวนต์ออนไลน์เนี่ยเขาจะจัด preset มาให้เลยครับ เลือกได้แค่นี้ครับหกเซตนี้ เลือกเซตไหนดีครับนารูโตะเลยทีมเจ็ดโอเค เลือกท่ากระสุนวงจักรสู้โชจิ ถ้ามองแล้วมันก็ทั้งน่าสนใจแล้วก็ดูยากนะเนี่ย ยิ่งตัวสุดท้ายนี่เป็นนารูโตะเซียนหกด้วย โอเคครับลุยกันไปเรื่อยๆครับโอ้โห พุ่งแล้วเหรออ้าวโหท่าควิด ควิดเหมือนควายใน boss battle เลย เอาปล่อยเปลี่ยนตัว โอ้โห combo อะไรเนี่ย ไปเกะ ไม่ได้จะเปลี่ยนตัวกดผิด จะใช้ท่าซับ โอเค เปลี่ยนกับนารูโตะ เฮ้ย ใช้ผิด อีกแล้ว กดผิดอีกแล้ว โอเค สับตัวละครโอเค หลบรอบหนึ่งก็สับรอบหนึ่งเอาสับไม่ได้ เกรดทีมไม่พอ เกรดเกรดซับไม่พอ เอาชนไม่โดน โอเคเกิดจะโดนสักทีหนึ่งโอเคครับ ตบให้คุ้มครับ ตบให้คุ้ม ทีมเทคนิค กดผิดท่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวราวสองครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ free play ส่วนใหญ่ก็เป็นราวสองก็อาจจะเห็นมาจาก online mode แล้วนะเนาะโอเคแล้วพรุ่งนี้ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งต่อจาก story นี่ เดี๋ยวอาจจะทำเป็นคลิปรีวิวเกมครับสักสองเกม เกมแจกฟรีประจำเดือนของ PlayStation สี่ ครับ เฮ้ยหลบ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 โอเคหลบได้ เปลี่ยนเป็นเล่นเกะบ้างดีกว่าครับทำอะไรอ่ะ เป็นท่าเจาะกาที่โหดมาก เฮ้ย โอ้โหก๊อป skill กัน แปลงร่างเลย
Power of the Uchiha.
แอก อย่าทำร้ายเด็กสิครับมันไม่ดี ชิโดริเลเมนเออ กว่าจะโดนได้สักอัน โอ้ โอเคมันขอนมาเราพุ่งใส่ซ้ำอ่า เฮ้ยมันทำอะไรเนี่ย โอเคเกตจะหมดแล้วครับเตรียมตัวครับ เดี๋ยวเราใช้ท่าทีมนะอ้าวเกตทีมหมดไปก่อนซะแล้ว ชิโดริธรรมดาก็ได้ โอเคครับอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะตายแล้ว วางแท็บ โอเคครับแรงเอสง่ายๆ เดี๋ยวต่อไปมันจะยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆ โอเคตรงโอ้โห เปิดมาบุกโหดเลยนะครับ ทำร้ายเด็กมันไม่ดี อ้าวพุ่งมาเองนะ เอาหลบก่อนครับโอ้โหหลบไม่ทัน พุ่ง เอาเฮ้ยเกตทีมขึ้นเร็วมาก โอเคหลบมาโดน โอเคชาร์จกะรอนะ ชาร์จกะ ชิโดริ โจมตีโดนอ่ะดีแต่มันโจมตีผิดคอน มีท่าที่แรงกว่าชิโดริไหม ไม่ได้ นึกว่าจะชาร์จได้แบบซาสึเกะ แบบซาสึเกะเนสังสาระ แวบไปด้านหน้าสามเก้า อ่ะจะตายแล้วเหรอจะตายแล้ว โอเคตอนนี้แหละฆ่าทีมเลย ไม่ทันใช้ใหม่ <laughs> กันเคาน์เตอร์เองนะ รับคำท้า ไอ้เจ้าโง่เอ้ย
The victor has been decided.
เดี๋ยวก่อนสินี่มันอะไรเนี่ย
Get it together.
มันดูเป็นท่าที่หามาก แล้วก็เหมือนกับเกมนี้นี่เดี๋ยวเขาจะปล่อย ดี แอล ซี ออกมานะครับ ตัวแพ็คแรกเนี่ย มีของของน่าเล่นเยอะเหมือนกัน อย่างท่าไม้ตาย combo ถ้าใครได้ดูโบรูโตะ The Movie ก็คงจำได้นะครับว่า combo โบรูโตะนารูโตะเป็นไง อ่ะมัวแต่คุยเยอะไม่มีสมาธิเลย ช้าจากกันลูกชน หลบผมไม่ได้หรอกเอาพุ่งน้อยไป ซ้ำซ้ำซ้ำ เอาขอนไม้หมดแล้วเสร็จผม โอเคราวสุดท้ายโอ้โห
True.
มีแปลงร่างปิดเกมด้วย
You're spoiling my view.
บูปุ๊บไม่ได้เหรอโอ้ย โป้งเสร็จผม ใช้ท่าทีมอีกรอบ
Stupid little...
ท่าไม้ตายแต่มันก็มีเยอะนะเดี๋ยว อาจจะทำคลิปโชว์ท่าไม้ตาย combo หรือพวกท่าไม้ตายทั้งหมดเลยก็ได้
Sakura and the loser. The victor has been decided.
มีหน้าคาคาชิกับปักคุงด้วย
Wait a minute, what's going on? You're doing great! What a waste of time.
เสียเวลาจริงๆ อ่าแรงเอสเหมือนเดิมครับไปต่อ ตัวต่อไปอะไรนะ เนจิ เดี๋ยวคลิปนี้เพอๆอาจจะนานกว่า story mode อีกนะเนี่ย สู้เยอะจริงๆ หลบได้ เอาไม่ขอนไม้หน่อยเหรอ กระสุนวงเจิก กระสุนวงจักร นารูโตะเด็กมันมีข้อเสียตรงที่ว่ากระสุนวงจักรมันจะยังไงอะ ชาร์จนานนะแต่ แรงอยู่นะเนี่ย เห็นไหมชาร์จนานมากวิ่งช้าด้วย โอเคลาเส้นก่อนเอาพุ่งมาเองนะ โอเคล่อมันเข้ามาตรงกัดดักครับ ยืนเอาไว้ยืนล่อไว้ตรงนี้ยืนนิ่งๆรอไว้รอไว้รอเหยื่อเข้าบูม <laughs> เป็นการจัดการกับเหยื่อที่หามากเออเล่นซากุระเอาซากุระมาเล่นวางกับดักดีกว่า อ่าวางกับดักไว้ตรงนี้โอเครอศัตรูบุกอ้าวมันรู้เหรอ มันรู้ทันนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้มันเพิ่งแปลงร่างไม่ใช่เหรออ๋อมันแปลงร่างแค่เนจิ บุกฝ่าระเบิดมา ไอ้คิ้วเหลี่ยมมาให้จัดการเด้ โอ้ ลำบากจริงอ่ะหลบได้ หลบก่อนครับหลบก่อน โอเคโดดตอนนี้แหละเข้าใกล้ ชน เอ๊ะอ้าวมันกลับร่างแล้ว เออลุ้นชนโดนไหม โดนอีกแล้ว
Stupid little. The victor has been decided.
Wait a minute, what's going on?
Get it together.
Count on you.
อ้าวยังไม่จบอีกเหรอ เดี๋ยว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 รอแป๊บรอแป๊บนึงก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะกินเวลานานไปเดี๋ยว ขอตัดก่อนสักครู่เดียวครับเดี๋ยวต่อนะครับยังไม่ได้เริ่มต่อจากนี้ไปไหนเลยโอเคลุยต่อ พุ่งชนเลย อย่าเห็นไหมชาร์จโคตรช้าเลย ไม่เหมือนซาสึเกะเลยชาร์จชิโรริเร็วๆไหนซาสึเกะโชว์ดิเนี่ย ชาร์จเร็วมาก แต่ไม่ต้องโพสเทก็ได้ เนี่ยที่ฮาสุดเนี่ยซากุระแหละอ่ะเชิญพุ่งเข้ามาครับ เชิญครับเชิญชนเข้ามาเลยครับพุ่งเข้ามาสิครับ <laughs> เอาวางกับดักอีกวางกับดักอีกวางกับดักอีก <laughs> เออวางกับดัก เป็นใครก็ต้องพุ่งเข้ามา อ่า ปาเข้ามาปาเข้าไปปาเข้าไปปาเข้าไป ปาเข้าไปพุ่งเข้ามาก็ได้ เออ camper นี่ว่าเฮ้ย แคมหมอ อัดเข้าไปตรงกลางเลยแล้วก็วางกับดักอีกรอบ โอ้โห กันได้กันได้ วางกับดักสองชั้น ไม่คิดจะพุ่งเข้ามาเลยเหรออ้าวโดนกับดักมันเองแทน เอ๊ะ เรียกพร้อมกันทำไมนารูโตะไปถึงก่อน เอา พอละ เล่นพอละ เข้าโหมดซีเรียส ไม่ได้ซีเรียสขึ้นเลย รอมันระเบิดให้หมดก่อนแล้วพุ่งลาด fail อยู่ดี โอ้ยหยุดพุ่งเถอะครับ เออเอาไว้เคนอะไรไหมโอเค จัดมา โคตรจัด ขอบคุณซาสึเกะ โอเค หมาบ้าเวอร์หนึ่ง โอ้โห อัด combo ไม่หยุดเลย
How boring.
แรงเอ็ดอีกแล้ว ต่อไปสู้ใคร กาอาระ จัดแต่ละคนมานี่โคตรลำบาก โอเค เปิดมาหลบก่อนครับ โอ้ย โดนลมพัด พวกใช้หุ่นนี้มันจัดการง่ายครับ แค่พุ่งเข้าไปก็จบแล้ว มันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว อ้าว วางระเบิดอีกแล้ว ลำบากจริงๆ ชิโรริได้ไหม ไม่ได้ สับตัว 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 สับตัวต่อย สับตัวต่อย โอ้ย พุ่ง โอ้โห มี surprise attack ด้วย นารุโตะ ทู เค บาราด อ้าว ไม่โดน อ้าว เป็นหมาได้แล้ว แปลงร่างนะ โอ้ อ้าว จากาหมดแล้วเหรอ เชิญพุ่งเข้ามา อ้าว มันไม่พุ่ง ย่าเราพุ่งเอง พุ่งไม่ถึง อ่ะ อัด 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 อัดเข้าไป อัดเข้าไป โอ้ แต่ละตัวนี้มันยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆครับเนี่ย เลือดหลอดเกรดแรกจะหมดอยู่แล้ว เอ๊ะอะไร อย่าบอกนะว่าเวลาแปลงร่างทีมแต่ละคนกลับมาแล้วต้องมา buff debuff ใหม่ไม่ใช่ เออขนาดชาร์จนานมันยังไม่หลบเนาะ ลาเส้นการ โดนไหมไม่โดนหรอก อ้าวใช้ได้แล้วแปลงร่างเป็นใครครับ เอาเกะดีกว่า ปุ้ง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  หลบก็อัดซ้ำ
This is how it ends.
แองเอสอีกแล้ว แต่มันยากขึ้นเยอะขึ้นเยอะๆอย่างนี้นารูโตะจะขนาดไหนเนี่ย ต่อไปก็โอบิโตะเซียนหก โห laser beam laser beam อ่ะ ว้าวมันโหดจริงๆ โอเคครับ ไม่ลำบากมาก โอ้โห มันส่งอะไรมาเนี่ยแอะแอะแอะเอาเลเซอร์ เอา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  ก้าวกระสุนพอกับลูกแก้วบนหลังเลย ถ้าใครนับ นับเออไม่รู้เท่าไหร่นะเดี๋ยวเฮ้ยอาชีสับตัวนี้จะเอาจะเอาเรียกโอบิโตะออกมานะลูกแก้ว เอา อันนี้ไงออกมาแล้วโอเคได้เวลาอ่านอ้าวออกมาแป๊บเดียว โดนแทงเลย ลงกับดักครับโอเคครับเราจะ เหมือนเดิมครับ ต่อให้มีเนตรวงแหวนก็ยังพุ่งมาครับอ้าวโห เอ้ยมันรู้ทันนะมันพุ่งกลางอากาศนะเอ้ยนี่ไงนับลูกแก้วได้ละนับเลยนับเลยมีกี่อันเนี่ย โอ้ยมองไม่ออก โอเคนับครับหนึ่งสองสามสี่โอ้ยนับไม่ได้นับใหม่หนึ่งสองโอ้ยพุ่งอีกแล้วอยู่นิ่งๆ เออตอนนี้นะนับได้แล้ว นับ
Ready for the challenge! Stupid little...
เอาลูกแก้วหาย เออพอมันอยู่นิ่งๆจะให้นับก็ลูกแก้วหายเนาะ
The victor has been decided. Wait a minute, what's going on? Get it together. I can count on you. Round two. Begin!
แล้วที่หากว่าอีกอย่างคือเซียนหกมันโดนจับมัดอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ เอาโอจานคาคาชิ เกือบหลบไม่ทัน
Let me do it.
โอเคหลอกเซียนหกครับแกล้งเซียนหกเล่น เอาโดนด้วย รอผมแป๊บรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บหนึ่ง เออ กว่าจะได้แปลงร่าง อย่าแกล้งกันสิ ไปเลย naruto พุ่ง พุ่งความเร็วสูง เอาเคาน์เตอร์แคกๆอีกแล้วโดนบ่อยมาก เพิ่งจะพูดไปว่าโดนบ่อย เล่นออนไลน์เออพูดถึงประสบการณ์เล่นออนไลน์เลย เพราะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้เล่น rank match ส่วนใหญ่จะชอบเล่น player match มากกว่าไป ฝึกเพิ่ม ฝึกเพิ่มไปเรื่อยๆครับฝึกสั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆแต่แบบ บอกแล้วแต่ละคนมันจะยากขึ้น
Okay then, what now? Final round.
เปลี่ยนตัวกันอ่าเกะไม่เอาไม่เอาเกะเต้าโตะเออโตะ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 มา <laughs> ชาร์จเร็วกว่าอีก back off ไปไหนครับ โอเคจะจบแล้ว
Okay then.
คือเวลาเล่นออนไลน์เนี่ยมันจะมีคนเล่นแบบหลายสไตล์หลากหลายสไตล์มากแบบ เจอแต่ละคนนี้โคตรลำบาก
I won by a mile!
คราวนี้ไม่น่าได้ rank A แล้ว <laughs> เอ้ยไม่ได้น่า rank ไม่น่าได้ rank S แล้วนั่นไง rank B โอเคครับต่อไป น่าจะยากสุดแล้วใช่ไหม โอ้โห มากันทั้งเซียนหกเนตรสังสาระ แล้วก็ คาถาเบียคุโกใช่ไหมมันเรียกคาถาอะไรนะของซากุระที่แปะหน้าผากลืมชื่อไปแล้ว หลังจากจบหลังจาก ตัวมังงะจบแล้วไม่ได้ ไม่ได้ดูหรืออ่านนารูโตะอีกเลยครับไม่กลับไปอ่านซ้ำเลย โตะโตะโตะ อ้าวนารูโตะจะเอาไงครับจะแพ้ จะแพ้ ตัวเองตอนเด็กเหรอฮะ ยอมเหรอยอมเหรอ เออแล้วไม่เข้าใจทำไมนารูโตะต้องเป็นเซียนหกคนเดียวที่ผมไม่งอก มาราระก็งอกโอบิโตะก็งอกนารูโตะหัวมาตะทองเชีย โอ้โหก็โหดอยู่นะ แต่ไม่มาก เออก็คราวนี้จะเปลี่ยนตัวตามตามอีกฝ่าย <laughs> โดนท่าเตะลูกแก้ว หยุดชนกันสักทีเออ ขอต่อยบ้าง จะใช้ท่านั้นอีกแล้วโอ้ยเกือบมึน มามันใช้หน่วยซับเราใช้บ้างแต่ก็เหมือนเดิมครับแม้แต่เซียนหกก็ไม่อาจต้านทานกับดักซากุระได้เห็นไหมผมบอกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเล่นออนไลน์เอาซากุระเด็กไปเล่นดีกว่าเอาไปกวนชาวบ้านเล่นๆวอบ ลืมกดขอนไม้หลบ อ่าแล้วก็ล้ม ไม่แปลงร่างเหรอ แปลงร่างได้นะ เขาบอกเขาไม่อยากแปลงเองนะ เอาซากุระมาโอเคครับสับตามสับตามคอมครับอย่างที่บอกครับ อ่ะมา ไหนดูซากุระสิครับจะวิ่งพุ่งเข้ามาใน การก่อนการก่อน มันเล่นพุ่งเข้ามาสามตัว เดี๋ยวก่อนโอเคอ่าอย่างนี้แหละ โดนกับดักตาย อนาถมีเนี่ย ต่อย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  เออชนกัน เอาวางกับดัก วางไม่ทัน เอาวางกับดักโอ้โดนด้วย เอาวางกับดัก วางกับดักแล้วก็รอมันพุ่งเข้ามาเหมือนเดิมครับ อ้าวเฮ้ยมันรู้ทันเหรอ โอเคเปลี่ยนซาสึเกะ แอะโดนระเบิดเลย อ่ามาเดี๋ยวมันจะไม่ยุติธรรมขอแปลงร่างสักแป๊บหนึ่ง รอ โอ้ย มีพลัง teleport อะไรครับ เอาทำไมซาสึเกะไม่ไม่ปิด job ล่ะ โอ้โหมันเรียกซากุระมาซ้ำ อ่ะมันเรียกซากุระมาซ้ำเราเรียกบ้าง เรียกมาเพื่อโอ้โห อ้าวเรียกนารูโตะมาก็ต้องใช้นารูโตะ ช้าขนาดนี้ยังจะโดนอีกเหรอ อ้าวมาซาสึเกะใช่ไหมซาสึเกะโอ้ยขอโทษกดผิด
I'll put you to rest now.
เอะกระเด็นโอ้โห เป็นวิธีโดนฆ่าที่ตลกมาก โดนเข้าตรงท้ายทอยเลยเหมือนตอนนั้นที่มาดาราโบกคาถา เฮ้ยหลบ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  โอ้เกือบไม่รอด พุ่ง
Spoiling my view.
โดนไม่โดนหรอก เตะกระเด็น เอาอีกแล้ว <laughs> ตัดเวลาอีกแล้ว โอเคก็เมื่อกี้หลังจากที่เห็นกันไปนะครับพุ่งเข้ามาซาสึเกะพุ่งเข้ามาส่วนเราใช้ท่าไม้ตายพุ่งออกไป ลุ้นครับ คิดว่าโดนหรือไม่โดนครับเอาลุ้นครับให้เวลาสามวิครับสามสองหนึ่ง
I will walk my own path. Don't get in my way.
โดนเข้าไปเต็มๆครับ
Huh. How boring.
แทงเอ นี่ครับโจนินเลเวลอีเวนต์คอมพลีทได้โอ้โห แพ็กแพลตินัมกับออลไท ของดีทั้งนั้น วันนี้ก็ อัดคลิปมาเยอะพอสมควรครับ งั้นก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับถ้ามีตรงไหนที่ ไม่พอใจหรืออยากติชมอะไรกันเข้ามาก็ถ้าสมมติว่าไม่พอใจอะไรในคลิปนี้ก็อย่าลืมกด dislike แล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าผิดพลาดตรงไหนจะได้นำไปปรับปรุงครับ แล้วก็แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับถ้าเกิดอยากพูดคุยเรื่องอะไรกันก็ได้ครับเข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยครับ แล้วก็ ถ้าเกิดอยากดู part ต่อไป ถ้าอยากดูคลิปอื่นๆอีกก็อย่าลืมกด subscribe รอไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีมาอีกครับสวัสดีครับ